อาทิตย์ละร้อยก็มันเยอะเกิน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ว่าสิหนีออกอยู่อุ๊ยพี่พี่ชี้บ้านว่างนะ ขาดคน เต็มสามสิบต่อวัน แต่ว่ามีบ้านที่โหดๆไงพี่เชอ บังคับบังคับเล่นเล่นทั้งวันไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน
ได้เล่น เข้าสู่อารีนา
เดี๋ยว พี่ชี้คืออะไร เมื่อกี้บอกว่าเอาตัวสวยๆมาเล่นไหม
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
บันนี้ พ่อจะเปลี่ยนไปอยู่ฝ่ายตรงขามนี่เปลี่ยน เปลี่ยน
สี่
เปลี่ยนเลยไหม
สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
แหลกกับกองเวลซีเวลซีเป็นยังไงบ่หูจัก
สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
เวลสิบเป็นยังไงพี่มนต์ไม่รู้จักเพราะว่าไม่ไม่มีไม่น่าไม่น่าจำซื้อเดียวกันได้
สอง สร้างแลนด์มาร์ค
ได้ว่าอะไรนะจำชื่อทีมเดียวกันได้ว่าแล้วแล้วเอาพุทพุดเดิลมา
สิบ
มันจะได้เพศร้ายเอา อันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าสิบอะไรแบบนี้
สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
พี่เป็ดคือคนที่ไม่ได้เล่นสามร้อยปีที่ผ่านมา อันนี้เพิ่งกลับมาเล่นวันแรก
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
พี่ฟ้ามีเพชรจะเอาไว้เฮ็ดหยังพี่ฟ้าเอาไว้ทำไมบ่อยากได้โต๊ะอื่นเลยเหรอ
สี่
เอาเก็บไว้ทำไม รีบรีบเอาไปละลายละลายลงทะเลให้หมด
ดับเบิลสองสร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์คสามดับเบิลสิบสอง
เอาพี่ชี้ก็บอกไปว่ามีสอบเนาะไม่ว่างเล่นแค่นี้อ่าบอกพี่มนต์เลยแล้วกัน
ฉันแล้ว
พี่มนต์พี่ชี้ไม่ว่างเล่น ต้องอ่านหนังสือสอบบ่ว่างเล่นไหมได้ยี่บอกเมื่อกี้กุญแจนะได้ไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาต้นนั้นอยู่ใส่
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาได้บ่บ่ตอบ
เย้
เอาบ่ตอบ ไม่ตอบคืออะไรตอบตอบเร็วๆนั่นเห็นบ่พี่พีไม่ต้องเล่นก็ได้สัก เอออ่านหนังสือไปแบบ ไม่ต้องเก็บเลยเด้อ เดี๋ยวพี่มนต์ก็จะไปบอกหัวบ้านให้เอง
สิบสอง
ลองลองบอกแล้วนะว่าได้ แต่ถ้าไม่ได้บ้านว่าง
สิบสอง
ทักบอกพี่ฟ้าเลย เอา นี่ทักบอกอีกแน่เอา มีทักบอกด้วย ไม่เอาพี่มนต์ก็ไปบอกให้แน่ติล่ะ แล้วเราจะไปตรงไหนได้
สอง
เคยเล่นกับน้อง น้อง น้องไหนน้อวันนี้
สิบสอง
แมนอ่ะรู้กันสองคน หูกันสองคนได้บ่ เราจะได้อย่างตอนไหน น้องใบ น้องใบคือไผอีกแล้ว ตัวละครลับเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเด้อบัดนี้ พื้นที่ใช่ตรงกลางอ่ะ ตรงกลางตรงมุมแล้วก็ตรง ตรงไหนอีกนะ เคยติดประมาณหกหกห้าห้าหกรอบอ่ะ แต่ก็ หมดเวลา เงินก็หมดเศร้าใจตรง
สร้างแลนด์มาร์ค
ไนกี้ลบได้
สาม
หายไปเลยน้องใบ
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องใบ น้องใบอัน น้องไบร์ทน่าจะ เอ่อ
สิบ
ติดธุระยังไม่ว่าง
แลนด์มาร์ค
ยังบ่ว่างเด้อน้องใบเด้อ ถ้าว่างเดี๋ยวจะกลับมา น้องใบคือผู้ใด <laughs> น้องไบร์ทคือใคร
สิบ
พระต้องเล่นงัวแล้ว
แลนด์มาร์ค
นี่ขนาดคนหายไปสามร้อยปียังกลับมาก็แบกได้เหมือนเดิม เต้าเนาอีดี
สร้างแลนด์มาร์ค ดับเบิลสอง
ทอยสิบสองออกสิบเอา พี่ชี้ไม่เป็นไร อันนี้ทอยประมาณสิบเอ็ดสิบสองได้สี่ได้สาม
เก้า ดับเบิลสิบสอง
ชนะได้จังใด
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ชนะก็คือชนะเด้อ บ่ได้หยังกลับมาคือ